ผู้ชมนะครับ ตอนนี้มาพบกับข้าพเจ้านะครับ โบ้โซล่า สຽງແຄນລາວครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับผมไปรับภารกิจนะครับรับภารกิจ ขับรถนะพี่น้องนะครับรถไปส่งสินค้านะครับผมเป็นพนักงานขับรถในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ นะครับ ระยะทางนะครับจากสมุทปราการไปถึงทางปลายทางนะครับจังหวัด สุราษร์ธานีครับระยะทางเป็นระยะทาง700เกือบ700กิโลเมตรนะฮะท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งระยะทางที่เราเดินทางไปนะครับว่าสิเป็นระยะทางที่ยากหรือ ง่ายส่ำใดนะครับเพราะว่าผมก็ยังบ่เคยไปนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับท่านผู้ชม ครับเมื่อเราขึ้นมาถึงรถนะครับเนาะเราก็เตรียมสตาร์ทรถแล้วก็ ตรวจสอบนะครับเรื่องราวของใบปัดน้ำฝนอิหยังให้เรียบร้อยนะครับทุกเรื่องยางแล้วก็น้ำมันที่เราเติมไว้เนาะอุณหภูมิเนาะแต่สิ่งที่สำคัญนะครับ สิ่งที่สำคัญเนาะ เข็มขัดเนาะทางประเทศไทยเพิ่นเน้นย้ำเนาะแล้วก็ต้องใส่นะครับเพื่อให้ถือกฎจราจรนะครับแล้วก็ นะครับถือกฎจราจรนะครับแน่นอนนะครับเรื่องของการขับรถต้องมีใบอนุญาตขับขี่ทางประเทศไทยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิเอาเรื่องราวของการเฮ็ดใบขับขี่ ของคนลาวในเมืองไทยมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนเนาะว่าสิเป็นหน้าตาแบบใดนะฮะ เฮาสตาร์ทรถแล้ว ลาวกับไทยเนาะพวงมาลัยก็สิคนละอย่างกันเนาะบ้านผมเนาะบ้านลาวของผมเนาะ พวงมาลัยสิอยู่ด้านซ้ายนะฝั่งไทยสิอยู่ด้านขวาเนาะไปเดี๋ยวเราเดินทางไปเลยท่านผู้ชมเอ้า ระยะทางนะพี่น้องเนาะตอนนี้ข้าพเจ้าก็มาถึงเกือบๆต้นทางหน่อยนึงเนาะเป็นตอนนี้ก็ระยะทาง มุ่งสู่ภาคใต้ก็จะผ่านเพชรบุรีเนาะสมุทรสาครนะตอนนี้ก็ยังฮอดที่เขาประจวบคีรีขันธ์เนาะ เดี๋ยวไปต่ออีกทีนึงครับเดี๋ยวผมสิรายงานเรื่องราวของถนนเป็นแนวใดเนาะ ครับหลังจากที่เราขับรถมานะครับจากสมุทปราการเป็นระยะ ทางเกือบๆ100 กว่ากิโลเมตรนะครับเราก็ เข้ากับสิมาพอนะพี่น้องเข้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้ สังเกตเลยว่าระยะทางข้างหน้านะพี่น้อง มันสิต่างกับถนนบ้านเฮาเนาะ เพราะว่าบ้านเขามันสิมีถนนเป็นเลนไฟเลนมันนะครับสิบ่สวนกันคือจังบ้านเฮา ความง่ายของการขับบ้านเขานะครับเนาะ แล้วก็ความยากของบ้านเฮาสองข้างทางก็สิเป็นป่านะพี่น้องเป็นป่าทั้งสองฝั่งนะเพราะว่าเฮาก็ออกจากตัวเมืองมาแล้วนะ อีกสักพักนึงเฮาสิเข้าไปตัวเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนาะแล้วเฮาสิ ได้รายงานเรื่องราวของ เส้นทางเนาะแต่ละเส้นทางที่เป็นจุดๆแล้วก็เป็นตอนๆนะผมสิรายงานเนาะ ระยะทางตอนนี้เนาะก็มาฮอดไฟแดงหน้าค่ายทหารเนาะ ปรานบุรีเนาะนี่เนาะปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนาะสองข้างทางก็สิเป็นถนนไฟแดงแล้วก็สิมี ประชาชนเนาะเพิ่นก็มาขายพวงมาลัยนะเอาไว้กราบไหว้สำหรับรถเนาะครับเนาะสำหรับรถ สองข้างทางก็สิเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะในการสัญจรขับรถเนาะสิออกสิเข้าก็ต้องให้สัญญาณเนาะ อันนี้คือตัวเมือง ปรานบุรี นะ ไปต่อกันเลยครับพี่น้อง อันนี้เขาสิผ่านเมืองปรานบุรีเนาะมาเขามาผ่านปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังจากที่เราเดินทางมาจากเพชรบุรีมาแล้ว นี่เป็นตัวเมืองก็ค่อนข้างหนาแน่นนะประชาชนคนเขาอาศัยอยู่หลายเนาะ หลังจากผ่านตัวเมืองนี้ไปอาจจะเป็นป่าหย่อมๆนะ สังเกตเห็นได้ว่ารถมีการสวนเลนกันเนาะ จังหวะนี้รถมีการสวนเลนเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเพิ่นทำการก่อสร้าง ถนนเนาะ ทำการก่อสร้างถนน นะ ถือว่าหนทางก็ ไกลเนาะ700เกือบ700กิโล700หลัก สังเกตได้ว่าตลอดเวลาที่เราขับรถมาก็ ทางสิยาวซื่อตลอดเนาะ ซื่อตรงตลอด ขับไปเรื่อยๆขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปเรื่อยๆเนาะ พอขี่ไปเรื่อยๆแล้วก็ ใกล้สิฮอดละ มีหม้อง เอี้ยวรถกลับรถเนาะ บ้านเขาก็ถือว่าถนนค่อนข้างสิสบายสะดวกเนาะ มีบางจังหวะที่เป็นหลุมเป็นบ่อนิดๆหน่อยๆ เนื่องจากอยู่ในการปรับปรุงนะ ตอนนี้น้ำมันก็เหลือหน่อยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งสิ เข้าปั๊มน้ำมันแล้วก็สิไปใส่น้ำมัน เนาะ
ทางออกเข้าสู่สุราษฎร์ธานี
อ่ะ แล้วเราก็มาถึงสุราษฎร์เนาะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเราก็มาฮอดแล้ว
อีก 500 เมตร ชิดซ้ายตรงทางแยกตามป้ายบอกทางสุราษฎร์ธานี
พอเรามาฮอดแล้ว เราก็สิหาหม้องพัก มื้ออื่นเราสิได้ไปหน้างาน เนาะ เดี๋ยวนำไปเรื่อยๆนำไปเรื่อยๆว่า เราสิไปหม้องใด เมื่อเรามาฮอดจังหวัดสุราษฎร์แล้วตอนนี้เราสิไปหาหม้องพักก่อนเนาะ เพราะว่ามันก็สิค่ำแล้ว ค่ำแล้วเดี๋ยวเราต้อง เดินทางต่ออีกมื้ออื่น เนาะ สองข้างทางอ่ะเราก็พอแล้ว มันเป็นรีสอร์ทเนาะ รีสอร์ท เดี๋ยวเราสิเข้าไปติดต่อเบิ่งว่า นี่รีสอร์ท
ลงเลยค่ะ นิดนึงค่ะ ได้อีกนิด อีกทีใช่ค่ะ
นั่นแหละเราก็มาฮอดเนาะ เราก็มาฮอดปลายทางที่สุราษฎร์ธานีเนาะเดี๋ยว สิพาไปเบิ่งห้องพักค่ำคืนนี้เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเราเดินทางต่ออีกไปหน้างาน
เงินทอนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ำคืนนี้เราพักกันหม่องนี้เนาะมื้ออื่นเดี๋ยวเราเดินทางต่อ ห้องก็ถือว่าดีเลยทีเดียวเนาะ อันนี้บรรยากาศในเมืองเนาะพี่น้องหลังจากที่เราพักแรมหนึ่งคืนแล้วตอนนี้เราก็สิออกไป ทำภารกิจส่งของให้ถึงลูกค้าตรงหน้างานเนาะ อันนี้เบิ่งบรรยากาศ <coughs> ในเมืองจังหวัดสุราษฎร์เนาะ เมืองจังหวัดสุราษฎร์ ช่วงเช้าๆ ครับและแล้วเราก็มาฮอดหน้างานเนาะครับเนาะ ลงของเรียบร้อย เราส่งของเสร็จอีกหน้างานหนึ่งแล้วเราสิไปอีกหน้างานหนึ่งเนาะถือว่าภารกิจ ส่งของมื้อนี้ปลายทางหนึ่งชุดฮอดแล้วพี่น้อง มาที่นี่เราสิเดินทางออกไปอีกหน้างานหนึ่งประมาณ30กิโลเมตรเนาะ ไปต่อกันเลยกับทีมงาน คนลาว อยู่ไทยแลนด์นะพี่น้องเนาะ ไป ไม่เอาเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้จากถนนใหญ่เนาะพี่น้อง ท่านผู้ชม เฮาก็สิได้เดินทางเข้าไปในซอยเนาะเฮาสิฮอดหน้างานปลายทางแล้วจุดหมายที่เฮาสิไปส่งของเขานั่นน่ะ ซอยข้างหน้าเนี่ย เป็นบ้าน ขนุนเนาะสิได้เข้าไปส่ง นี่ครับนี่แหละ เป็นทางเลี้ยวเข้าไป หนทางสิเป็นจั่งใดเนาะ ไปเราไปเบิ่งกัน ทางเลี้ยวเข้าสิเป็นป่า ลาดยางจักหน่อย
ไปเริ่มหนักใกล้มาคนเดียวแล้ว
อ๋อครับผม โอ้หนัก หนักคัก จ้ะ เป็นอันมาทีมาเรียบร้อยเนาะ เข้าไปขนของ จากต้นทางถึงปลายทาง โดยสวัสดิภาพนะ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะได้เดินทาง กลับหลังจากที่ผมส่งเรียบร้อยเนาะ สองจุด นะครับ